เอาละฮะคลิปในวันนี้นะครับเราจะพาแรงแกนนะฮะ ไปแค่สามคนนะครับไหวป่ะปุ๊กสุ่มสุ่มคนหนึ่งแล้วกัน
เดี๋ยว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 
<laughs> ถ้าลบมานี่ร้องอ่ะถ้าลบมาเนี่ยร้องอ่ะไป
นี่ผู้หาไว้
กดกด
หาคน สุ่มทีมเหรอ
เออ
ได้ได้ได้ มา
เจอล็อกไม่เจอล็อกถูก
มา top ยี่สิบสามกูบินไป top สามสิบแน่นอน
มามามาตาพี่ไม่ค่อยดีด้วยช่วงนี้กดก็ไม่ค่อยได้ติดนะ
โอ้ตาไม่ค่อยดีอีกนะน้องๆโอ
อือหือ ก็เห็นว่าวิ่ง้ไปฟันไปวิ่งไปฟันไปไม่รู้เป็นไรเนี่ย
สุ่มทีมมันยิ่งจะเจอแบบตึงคูณสองเข้าไปอ่ะพี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ไม่ตึงไม่ตึงพี่แรงแกน
อืมก็แบบอยู่แล้วอ่ะอืม แบบแกแบบไม่อยากยิงไก่อยากยิงแบบตึงๆอ่ะ อืม
เบรกปิด stream กี่โมงครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวพาปุ๊กแตกที่แรกก่อน
พวกเขาเกมเราบอกไงพวก
โอ้พี่พร้อมเลยดิพี่โอ๊ตโอ้พับจอทำไมเนี่ย
<laughs> เอาเอาเอา
ตายแล้ว
ยังไม่ทันเริ่มนะเดือดแล้วฮะ
เออ
เออขอบ
ดูติ๊กต็อกอยู่เนาะ
ตายแล้ว
คุณพี่เสือนะฮะหนึ่งบัตร ticket นะครับ
เกมบอกเลยนะ
ถ้าเกินหนึ่งนาทีสี่สิบวิขึ้นไปมันจะตึง เกินโอ้เกินตึงแน่นอน โอ้
ไม่ตึงไม่ตึง รับได้ไหมถ้าพี่จะพาไปแตก
เอาละพี่โอ๊ตเข้าละ
เฮ้ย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 มาว่ะ
เอาเร็ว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 
มาว่ะมาว่ะ
อู้อย่างตึงโอ้ดูดิ
บอกเลยพวกตัดตัดตัด
ตึงไหมปุ๊ก
ปัดทำไม ตึงอยู่ตึงอยู่พี่ไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้โหตัวตึงทุกตัวเลยเนี่ย เอาว่ะโอ้โหพายปุ๊กมางานหยาบแล้วฮะ
บอก
แรงแรงแกนเจอตึงอะครับ
เรียกไม่ต้องกดใช้ลบไม่พุกวิ่งเลยบอกเลย
ปุ๊กเอาไงเดินเกมแบบซีเรียสไหมหรือยังไง
อืมซีเรียสซีเรียสเลย
<laughs> เอาแผนโปรลีกมาเดินเกมในอ่าในแรงนะฮะ
เกมให้ไปแกพวกที่
โอเคได้ถ้าน้องขอมาพี่จัดให้
เกม ตัว พอไหมเกม
ขออะไร
ขอเดินเกมซีเรียสไง
โอ้มีแต่คำว่าล้มมวยเต็มเลย
ล้มมวยล้มมวย โอเคอ่าเดี๋ยวเราดูดูก่อน
ลงไหนปุ๊กลงไหนปุ๊ก
เฮ้ยพี่นำทีมเดี๋ยวพี่ดูให้ อืมปุ๊กมันต้องเชื่อใจพี่เดี๋ยววะพี่ไม่พาเองลงพีกหรอก
เกาะไอพี่ไม่มีคนโดด
กรอบไปแล้วหนึ่ง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ช้าไงพี่กับลีลาไง
อืมใจเย็น
ขอแบบของฟูฟูนะพี่
ๆอ่ะลงไฟฟ้าไปสองคน
เอาไฟฟ้าเหรอ
อ่าโพชิน็อกไป เออ
อืม
เชื่อพี่ดิอืม
ไอ้โรงไฟฟ้ามี
นี่มีตีหนึ่งผมเห็นละ
ไม่มี
มีมีมันโดดก่อนพี่
ไม่โดดมันยังไม่โดดเลย
บนเล่นหลังคาโรงงานให้
มาพุก
โอ้จอแสงดอกว่ะพี่
แบกได้พุก
มืดมากเลย
ลาก่อนน้องรัก
เอาละฮะ
มันมีเปล่าพี่โอ๊ตมันมีไหมสรุป
ไม่มีไม่มีโอ้โหเอ็งเชื่อใจพี่ดิพี่เป็นคนดูลายเครื่องบินเออ
ลาก่อนน้องรัก
ถามอะไรตอบได้ตอบได้
เราเล่น
เล่นเกมมิ่ง
อ่า เอาละฮะ แรงแกนเจอตึงฮะเกมนี้
โคตรตึงอ่ะ
ไม่มีไก่
หัวคาบุกิกันเต็มเลย
<laughs> ไม่มีไก่เลยแหละ
กลัวพุก
ฮะ
กลัว
ไม่กลัวไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วแค่แรงลบก็ขึ้นใหม่อ่ะ
อืม
<laughs> แล้วเดี๋ยวคอยดูนะทุกคนจำคำนี้ไว้นะ ผมเลิกคบพี่
ทำไมมันเกลือขนาดนี้ ทำไมมันเกลือขนาดนี้
พุก พุกไปหาเครื่องร้อนไม่ขึ้นหรอครับ
โอ้โหดูดิชื่อแดงกันเต็มเลย
แค่ชื่อเราใครก็เติมได้แล้ว
เออ
สามร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ยเล่นอ่าขาคู่ดีวะ
เฮ้ย
ฟังเติมเน็ตมาลง
จะดีเหรอพี่
<laughs> โอ้ยฟุกจะเสียวอะไรขนาดนั้นล่ะหืม
ไม่ถามว่ามันจะดีไหมมันจะดีไหมเฉย
อุ้ยอยากจะดีนะขาตึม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 
ๆตึ้มอ่ะโอ้ล้มสี่เลยใช่ปะ
เออทีมเราล้มอ่ะ
เอ๊
นะ
พุกเอาเกาะไอ้พุก
เออผมไม่ก่อนหนึ่งพี่ นับเลยผมมี
พี่ไม่มีเกาะ
ผมไม่มีกระเป๋าเลยเก็บอะไรเลยเนี่ยมันวิ่งอย่างเดียวเนี่ยวิ่งดูของอะ
หายละ หายละ
ทางนั้นมีคนไหมพี่
หายแล้วไม่มีของ ไม่มีไม่มี ของฟูของฟู
โดนอัพยัง
ยัง
เดี๋ยวผมแป๊บเดี๋ยวผมแป๊บเจอกว่าสองละ
เฮ้ยมีตัวโอ้โหกูตายแน่เลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเอมาช่วยหน่อย
ไปอยู่อยู่
โอจีโอจี ซ้ายซ้ายซ้ายบ้านเขียวบ้านเขียวอ่ะบ้านเขียวอ่ะ
มันเขียวเขียวน้องซอย
เออ
ไปอยู่พี่
เออเออล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มสอง
เฮ้ย
ตายแน่ตายแน่เลยว่ะเฮ้ย
โม่อะไรนี่
ถอยก่อนถอยก่อน
ซ้ำเลยพี่ถอยมา
เฮ้ยมันชุบกันได้หมดแล้วถอยก่อนถอยก่อนโอจีถอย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 
ตายแล้วปล่อยมันจุกกันได้ไงเนี่ย
กูไปโถมเอามันมันก็ไอ้นี่ดิ
อ่อนเกินนะปุ๊กเนาะ
เออ ปุ๊กดูจอแกล้งไม่ได้สไนด์อ่ะปุ๊กอ่ะ
กำลังเนียนให้อยู่พี่แบบ
User disconnected from your channel.
เฮ้ยพี่เลยไอ้ปุ๊กอ่ะเฮ้ยพี่ <laughs> ล้มหนึ่งเฮ้ยพี่
โหดเกินไงแบบ
ไม่เราล้มมาดิ
คนไม่ลบเลยโอ้โหปกติมันเลยยี่สิบคนแล้วเนี่ยเนี่ยโอ้
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวพี่พาวินเดี๋ยวพี่พาวิน เองรู้จักเอ่อเดินเกมโนหนึ่งไหม
จัดไปพี่จัดไป อ๋อพี่จะไม่ทำให้ผมผิดหวัง
เออ ปุ๊กเองไปขึ้นป้อมเลยด่วนเลย
ไม่ไม่ไม่ผมเล่นธรรมดาธรรมชาติเลย
ไม่เอา จะไปไหนอะพวกอยู่กลางวงต้องวิ่งไปไหนล่ะ
โอ้
ตึงกว่าห้องซ้อมมันเนี่ย
ใช่ต้องซ้อมไม่ท่านี้บอกเลย
พอรู้ว่าแรงแกนมาก็ต้องแบบเอ้ยเอาหน่อยว่ะแคปหน่อยว่ะ
หอนาฬิกาพี่ป้าป้าหอนาฬิกา
แกนเจอแกนอ่ะ
ใช่ผม ผมมีของอะไรเลยแต่ต้องฟังเนี่ย หอนาฬิกาพี่วศ น่าจะยิงกันอยู่แหละ
แต่มาลบนะ
ลบนะแต้มลบนะ
อุ้ย
อ๋อปุ๊กโดนแล
ตาย ตาย้แน่
ว
ไอ้วอลไม่มีอีกใช่ไหมจ่อไอ้วอลกูทำไม
มาดิ
ตีเป็นอีก
เอาปุ๊ก เอาปุ๊ก
ถอยนะถอยนะ
ถอยถอยถอย
โอ้ มันไม่อยู่ตั้งนานลองไปจะถึงก่อนถอยมาได้ไงเนี่ยโอ้
ไอ้ปุ๊กกูบอกแล้วมึงอยู่ป้อม
ไอ้วอลสีลูกผมหมดเลย
ไปอยู่ป้อมนุ่นที่บอกเองแล้ว
เออ เกือบแล้ว ไม่เหมือนเหมือนแบบล้อเล่นอ่ะเหมือนเป็นล้อเล่นเฉยๆอ่ะ
มันก็แกมเหมือนกันนะ เขาก็จะ
ที่ตึงเลยแหละเมื่อกี้เนี่ย
เขาก็จะเอาแต้มเหมือนกันนะ
เอารถมาขับรถมาตรงนี้พี่
หืม
ขับรถมาไว้ตรงนี้เลย
นี่ดักยิงเหรอ
ไปไหนกลางวงพี่
ไม่รู้ดิ
เอาไปเดี๋ยวอ่ะ
มียาป่ะขอยายาหมดแล้ว มีสกล่องเลย
เก็บหมดแล้วเหรอ
เอายาให้ปุ๊กหน่อย
User disconnected from your channel.
ไม่เห็นละในโรงงานมียาอยู่ ไอ้พวกตีตึงแน่นอนเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยกลาง เนี่ยกลางวงอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมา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 
ยาอยู่ข้างบนนี่ก็มีนี่
พี่พิยศคุณเมย์อยู่
เดินเกมเกมเองบอกให้เดินเกมซีเรียสไหมเหรอ
ใช่ใช่ผมกำลังไปพี่ฟังของเสร็จแล้ว
เฮ้ยได้ยิงแน่นอนไม่ต้องห่วง
ยาอยู่ข้างบนนี่
เราเล่น
ตึงจัด
เออของไม่มี
ตัวผู้หญิงทำไมเนี่ย
ตึงจัดแรงแกน
เออก็คุณเล่นตัวผู้หญิงก็ไม่ได้โอ้
ไม่ผิวไง ดูดีปิดได้ดูดีดูดี
สวยไง
ดูดี ไปเล่นไปเล่นปั๊มเล่นปั๊มกลางวงแบบห้องซ้อมแล้วเนี่ย
อืมใช่
ฟังหน่อยดิฟังหน่อยดิ
<laughs> ลบทีเป็นร้อยนะอืม
ฟาร์มของอยู่นี่
โอ๊ตมาโอ๊ตโอ๊ตมาโอ๊ต โอ๊ตเล่นปั๊มกับไอเล่นปั๊มกับห้องน้ำไอ้ไอ้ปุ๊กอ่ะ
มามา
โอ้ยคิดถึงวันวานเลยว่ะเฮ้ยตั้งแต่สมัยพระเจ้าโคศก เดินเกมไก่โอ๊ตเนี่ย ที่หนึ่งทุกเกม ไอโอจีมาอยู่กับพี่ อืมแล้วว่าเราอุ้ยไม่ลดเลยว่ะเฮ้ยมันตึงว่ะเฮ้ย
โอ้ตึงอ่ะพี่ถ้ามันตึงแล้วคือมันแอบอะ ตึงแอบอะไม่ใช่ตึงอะไรนะมันไม่ได้เก่งหรอกแต่มันแอบ
วิ่งไปมั่วซั่วไม่ได้เนี่ยตายเนี่ย
เหมือนเมื่อกี้เนี่ย
ตายเลยแหละ จากไม่หอนาฬิกาวิ่งแทบกลับแทบไม่ทัน
อืม เก่งแค่ไหนอ่ะวิ่งไปแล้วเจอเขาดักก็เรียบร้อยอ่ะ ใจเย็นใจเย็นแรงแกนเดี๋ยวแรงแพทแบก
ไอโอจีเนี่ยมันยังไงเนี่ยไอ้นี่
เฮ้ยงั้นพี่อยู่ได้ตรงเนี้ยคนเดียวอ่ะ ได้ละสามคนอ่ะพี่ดูได้อยู่
ขึ้นไปด้วย ผมจะไปดู TikTok
จบไหมเล่นจบก่อน
โอ๊ตน้องบอกเล่นจบก่อนค่อยดูตั้งใจหน่อย
อืม
เอาผมดูนม
ยังไงล่ะพี่ตั้งใจเลย โอ้ เพื่อนดูใคร
โอ๊ตฆ่าตัวตายดีกว่าปะ
ดูนมไฟฟ้าไง
โอ้เกินมีเลยเหรอ
ฆ่าตัวตายดีกว่า
มีเลยเหรอ
เราตายป่ะพี่ พี่ชายตัว ฮะ
ผมมีบอกปะ
ลองไหมพี่
ถ้าพี่เดินเกมนะปุ๊กที่หนึ่งทุกเกมอ่ะ
โคตรเกลือเลยของอ่ะ
เล็กชุบนะ
โอ้เจอแคนเลปเปอร์ว่ะแรงเก็บแต้ม
เออแรปเปอร์
เอ๊ะนมอย่างบึ้มมาฟุก
เออตั้งใจเดี๋ยวโห ตั้งใจตั้งใจหน่อย เดินเกมอยู่ เดี๋ยวแรงแรงแกนลบร้อยมาในซวยนะ
โอ้ฟุก ฟุกมีของดีโอ้ไม่เอามาโชว์เลยฟุก ไม่ต้องให้เขาทำลง TikTok เลยวะ ดูดิโอ้โห
<coughs>
ฟุกโอ้โหเออนี่ก็แจ่ม
เก
ดูอะไรเนี่ยพี่ดูอะไรเนี่ย
ิน
หาหาดู TikTok ไง
เดี๋ยวหัวแตกเขาดูนะโอ๊ตอะเขาดูนะ
นี่นี่ก็แจ่ม
ทุกหน่วยเช็คเช็คตำแหน่งให้ดี
โอ้นี่ก็แจ่มไหม เย
มันสะดุดว่ะ
้
ตัวที่นอกมีตัวแน่เลย
stream บวกดีครับได้มันๆโอ้ยบวกบ่อยแล้วเดี๋ยวดูแบบเดินเกมบ้างดีกว่าน้องๆ
โตกัน
โอ้ดันมาละสองตัวดันต้นไม้ มันเห็นผมมันยังไม่กล้ามา โคตรตึง วงนี้ยังเหลือสามสิบคนนะพี่คิดเอา
ตึงตึงตึงได้อยู่ ได้ได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่ <coughs> ก็เจอใครครับเดินเกมอะครับน้องๆใช้ได้เฉพาะในโหมดแรงนะ
ปุ๊ก โอ้ยปุ๊กนี่
<laughs> ในโปรลีกใช้ไม่ได้แล้ว
อันนี้เขาแจ่มเลยปุ๊ก
อะไร
อ่าน้องไฟฟ้าไงเนี่ยโอ้ยเขาแจ่มเลยดูดิ
โอ้โอ๊ตก็ดูแต่อะไรก็ไม่รู้อะครับ ถ้าแตกแตะ
ไปพี่ผมแกล้งไอ้ปุ๊ก
ถ้าแตกมานี่ต้องบุ๊กต้องโทษโอ๊ตนะ
แกล้งไอ้ปุ๊กผมก็จะออกไอ้
เฮ้ยปุ๊กมาไงเนี่ย
เกมนี่แหละ
บินมาบินมา ไม่ดูละ
พี่ขอยืมให้ปุ๊กปุ๊กขอยืมหน่อย
อะไรยี่
ยืมขอยืมขอดูดิมันมัน drop มันจะเป็นยังไง
<coughs> ไอ้ปุ๊กไม่อยู่นู่นเหรอ ฮะ
ฮะอยู่นี่แหละพี่ไม่ไปละ
เอาโอ๊ตโอ๊ตอยู่นู่นเลยโอ๊ตไป
โยนโยนเอาปีกผมไปไปอยู่ตรงนู้นก็ได้
เล่นมันเลยเอาโอ้โหไม่เกรงใจแรงแกนเลยเฮ้ยแรปเปอร์ค่าโหดว่ะเฮ้ย
แข่งเก็บแต้มไง
เปอร์ค่าโหดอ่ะ
ย่อมาคืนเนี่ยผมไปตรงนี้ก่อน
ขึ้นราคาไง
ปุ๊กขึ้นบนต้นไม้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
มาแล้วพี่มาแล้วโรงงานโรงงานมาปุ๊บโรงงานมา
อยู่บ้านโรงงานเนี่ยเขียนเหลืองรอยิงรอยิง โอ้รอรอ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง เอาดิเอาดิเอาดิเอามาดิครับ
อย่าเดินมั่วนะครับผม
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเออ
ลองรั่วนะจ๊ะ
เก็บของเก็บของเก็บของ
พี่ก็ไม่ใช่ไก่กาปลากระป๋องเหมือนปุ๊กไง
ใจเย็น
เก็บของ
ไปดูในโดรนก่อน
มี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 ปุ๊กมี
อุ้ย
โอ้
โอ้ชิบหายออกมาทำไมเนี่ย
ของตี้
มันเคียนเหรอข้างบนข้างบน ยิงได้ปะสะโขบไปหน่อยดิ ทางนั้นอ่ะ
มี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 
อยู่ข้างล่างปุ๊กพี่เห็น
เนาะ มันอยู่ข้างบนนะน่ะผมเห็นอยู่แต่ยิงไม่ได้สะโขบไปไม่ถึงแดงเลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แรงแกนเจอแรงแกน
อุ้ยยิงผมมันยิงผม
วงวงหน้าจบแถวๆนี้ ต <coughs> รงเราเลยกลางวงอ่ะพี่อ่านวงเรียบร้อยแล้ว
ปุ๊กพี่จะไปเก็บตารางนะปุ๊ก
จ๊ะ ไปอะไรพี่ เอ ดับเบิลยู ไม่ยินเสียงหรอ ตุ่ม
นัดเดียวล่วงอ่ะ อ่านวงง่ายซีซั่นนี้
อู้กลางวงเลย
มันก็จุดแล้วอ่ะครับ
สี่เก้าอะไรรอบก่อนอ่ะ
เฮ้ยที่หนึ่งว่ะเฮ้ยยี่ห้าคนถือว่าตึงนะ
เฮ้ยยิง เดี๋ยวมันรู้
<laughs> โคตรปั่นนะ ลูกหน่วยลบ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 
เอา เอารู้เขารู้
โอ๊ตถอยโอ๊ตโอ้
โอ
้
อะไรเนี้ยโอ้
ยเกียนน่ะ
เขายิงจังเกมมิ่งกันอยู่
เออโอ๊ตลบลบลบเลดโซน
โอ้ดูดิดูเขาทำดิ
โอ้ยไปแกล้งน้องมันเลยเล่นดีๆ
หยอกพี่หยอกน้อง
<laughs>
เดี๋ยวแต้มลบ
บนหลังคาโรงงานอุ้ย
อุ้ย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 
โอ้ยังตึงว่ะ ตึงจะจัดอ่ะ
ปกติที่แรงแกนนี่จะแบบแป๊บเดียวหมด
โอ้ป่านนี้เลยไม่ถึงสิบคนอะวงเนี้ย
อ่าจบแล้วใช่ไหมป่านเนี้ย
อืมใช่พี่
ไอ้เกียร์ปุ๊กเนี่ยเอาไอ้เกียร์ปุ๊ก
โอ้แรงแกนเจอตึงอะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มามาให้พี่แบกใหม่นะน้อง
พี่จะได้ขึ้นแดงให้ปุ๊ก
ได้พี่ได้เดินเกมหัดเดินเกมแบบ
พี่
เดินแบบเดิน
พี่
ตึงกว่า
ปุ๊บแบบ
พี่
ตึงกว่า
mark
พี่จะได้
ห้องซ้อมอีกเลย
จุดเดียวอยู่กลางวงเลย
พี่จะขึ้นแกนนะปุ๊ก
แกนแกนอ่า
แกบอกม่วง
แกนอะไรอ่ะ
แอด
ไม่ใช่แกนสับปะรด
เพื่อนยิงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวว่ะเพื่อนสุ่มมาครับ คุณหน่วยเอ้ยเช็คด้านหลังด้วยนะด้านหลังอะมีเปล่าเดินเขาทิสหนึ่งเก้าเก้า กดเช็คด้วย
มือเรามือโคตรเยอะ
ห้าคนตรงนี้
กดดันนะปุ๊ก
อืม
ที่หนึ่งของเราชิวๆ เหลือสิบสี่แล้วสวย ความจริงใกล้ใกล้เข้ามาแล้ว
เก็บ หน้าปุ๊ก
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปก็แตกอ่ะพี่
ไปก็แตก
ไอ้พี่พี่แตกคนเดียวเดี๋ยว
วงอยู่กับเรา ตึงโอ้วงหัวคุย
ผู้ป่วยขึ้นขึ้นขึ้นบนไปขึ้นบนเร็ว
บน
ไฟฟ้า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  ตรงนี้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 
มาดิพี่
วิ่งมาแล้ว ผมหนึ่ง
ตรงไหน
แตก
พี่พี่ไม่ต้องรีบวิ่งมาเดี๋ยวผมผมเล่นตรงนี้ให้ก่อนพี่ยิงโรงงานก่อนได้ก็ได้ดักดักครับพี่
ทิ้ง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 ให้โอ๊ตให้โอ๊ตทิ้งไว้เดี๋ยวพี่ไปเล่นตรงนู้น
เออพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตดักเลยมาเล่นกับผม
อ่าตรงโอทีมาแล้ว
เฮ้ยอุ้ย ริมริมริมเลริมเลเต็มเลยเบ๊กในวงในวงในวงริมริมทะเล
โอเค โอเค เดี๋ยวบอกว่าบุก
มีลูกเดียว ตั้ง มันอยู่ในวงว่ะ วงไอ้บอกพี่ระวังนะตรงหินก็มีเล็งหัวพี่แล้ว อุ้ยไม่ล่วงอีกนิดเดียวล่วงอ่ะ ลองหลังลงงานลงไฟฟ้ามานะพี่เผื่อมันแอบมา
บุกกินไปเดี๋ยวพี่ไปช่วยน้องก่อน
ครับมา
ล็อกสโคปไม่ได้หรอวะ
ไม่รถมาเราจะเข้าไม่ได้นะ
รถระเบิดพี่รถระเบิดรถระเบิด
ระเบิดเหรอ
สุนยาก็หมดโอ้
เอ๊ะ นอกวงนอกวง หมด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 
วงอยู่กับเรา
วง วงอยู่ใครโอ้โหอยู่กับมันว่ะ
อยู่กับมัน
ต้องวัดอ่ะปุ๊ก มีวอร์ดันป่ะ
ไม่พี่ มีมีลูกเดียวเราต้องออกขวาพี่
ออกซ้ายออกซ้าย
เหรอ
ออกขวาตายดิ
มีวอลลูกเดียวตอนนี้
เดี๋ยวพี่เข้าขวา
ออกขวาได้ปะล่ะ ออกซ้ายไปก้อนหินเนี่ยอย่างแรกเลย ไปเลยไปเลยเดี๋ยวยิงกดให้
ไปก่อนเลยพี่
มัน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 เจ็บหนึ่งแล้วมันน่าจะพันยา ดันเลยดันเลย ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวยพี่
ล้มหนึ่ง
ปาแฟดให้ ชุบแล้วชุบแล้วใครวะคนไม่ดันมาเฮ้ย
เออเออ พี่พี่ดันมาช่วยพี่ดันมาช่วย
ช่วยได้มันตั้งไอวอลให้เราแน่เนี่ยมันตั้งเป็นแบบดันไปหามันเลยอะ อะไรพี่ ลงข้างล่างแล้ว
พี่ยิงให้พี่ยิงให้พี่ยอมตายพี่ยอมตาย
โอ้โห
ลงไปฟุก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 ลงได้ลงได้ลงได้มันเจ็บสอง
ลงอยู่ลงอยู่
มันเจ็บสองมันเจ็บสองไปชิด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 
มันยาแป๊บเพื่อน
สวยมันอยู่นอกวงนั่นน่ะ
วงไว้วอ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มันเสียเปรียบแล้วมันเสียเปรียบแล้ว
เออ
เอ็ม เจ็ดเก้าน้อยอย่าไปกลัว ที่หนึ่งลงมาที่หนึ่งลงมาแรงแกนเฮ้ย
โอ้โหหัวแตก โอ้โห
โอ๊ต
ไอวอลมีได้ไอวอลมีมันเจ็บหมดแล้วพี่โยศ
เจ็ดเก้าน้อย เอ็ม เจ็ดเก้าน้อยมี เอ็ม เจ็ดเก้าน้อย
มันคนละตี้ใจเย็นนะคนละตี้
เนี่ยอยู่ข้างล่างตัวนึง
มันยิงกันข้างล่างด้วยเออ
สวยสวยสวยรอให้มันลงมาเอง
แม่งคิวก็ไม่ได้คิว วงลงไปหามันอีกจุดหายละ
ให้มันลงก่อนปดโอ๊ะเหี้ยบอกป่ะ โอ้โห
โอ้โหไอ้สัตว์
เรียบร้อยเลยครับแรงแกนครับจังหวะนี้บวกไหม
บอกหนึ่ง
สามทีแคมป์ แคนลุงประหลัดไปดิ โอ้โอ้เออ เออ
แล้วถ้าเราไปสองมีแบบสวนใส่สุริยาผมว่าหมด
เออของพี่ก็หมดปุ๊บ
เพื่อนไม่ดันมาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหสับโอ้โหสับคาแบบโอ้โห
บวกสี่สิบเลยว่ะไอ้ปุ๊กบวกเท่าไหร่
บวกบวกสี่เองผมว่า
บวกสี่เหรอ
ใช่
ยังดียังดีกว่าลบนะ
ก็ดี ดีกว่าลบนะครับอืม
ไอ้ปุ๊กไม่ได้คิวไง
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเออ